บนนะคะจะเป็นเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ของเราในสายตาเขาเป็นอย่างไรนะคะ แถวที่สองนะคะจะเป็น เอ่อ เขาชอบคุณแบบไหน และแถวที่สามนะคะ แถวที่สามนะคะ เขาชอบคุณมากแค่ไหน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย เขานะคะ เสน่ห์ของคุณเป็นอย่างไรในสายตาเขา คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีของนะคะ คุณเป็นคนเอ่อทำอะไรหลายๆอย่างได้ เสน่ห์ของคุณคือความเก่งและความแกร่ง ความคิดมากและความประหยัดมัธยัสถ์นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีแบบอารมณ์ของความหึงหวงบ้าง แต่เวลาคุณหึงเขาเนี่ยมันเป็นมุมของความน่ารักอะ่ะ มันไม่ได้หึงจนมากจนเกินไป มันจะเป็นการแบบมีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะ เขามองว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เก่ง และรู้จักการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในขณะเดียวกันคุณเองก็มีกำแพงไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดใจให้เขาเข้าไป ซะทีเดียวอ่ะ เหมือนกับว่าคุณเองก็มีพื้นที่ของคุณเองเหมือนกัน ไม่ได้แบบว่าพยายามจนแบบพยายามอยากให้เขาแบบว่าสนใจคุณขนาดนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ บางครั้งคุณยังมีมุมของความหยิ่งๆด้วยซ้ำ อ่ะ ต่อไปนะคะ เขาชอบคุณแบบไหนณตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่ชื่นชอบจากเริ่มจุดเริ่มต้นกันนะ จุดเพื่อน เพื่อนพี่น้องอะไรก็ตาม แล้วมันจะค่อยๆพิเศษขึ้น แรกๆมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจคุณด้วยซ้ำ หรือแรกๆเนี่ยคุณอาจจะไม่สนใจเขาเนาะ แล้วมันค่อยๆมีการพัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆ จนตอนนี้มันเป็นเพื่อน เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นความผูกพันอยู่ มันเหมือนสเต็ปแรก ซึ่งมันกำลังรอที่จะพัฒนานะคะ เขาชอบคุณแบบไหนนะ ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนที่พิเศษอยู่ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ในขั้นตอนความพัฒการพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่ามันยังไม่รู้ว่าทิศทางจะไปในทิศทางไหนนะ เพราะมันเหมือนเพิ่งเริ่มอะค่ะ เขาชอบคุณมากแค่ไหน เขาชอบคุณมากแค่ไหน ณ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเขาให้ใจคุณเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเองก็เป็นคนที่มีอีโก้ เขาเองก็เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มีฟอร์มจัดทั้งคู่นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครบังคับ คุณเองก็เช่นกัน ทีนี้มันก็ต่างคนต่างรอใช่ไหม คือคุณเองก็ไม่เข้าหาเขาก่อนหรอก หรือคุณเข้าหาคุณก็จะมี ฟอร์มมีอะไรของคุณน่ะ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็เป็นเช่นกัน แล้วก็คนคนนี้เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง คุณเองก็น่าจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะคะ พอคนทั้งสองคนที่นิสัยเหมือนกันเนี่ยมาเจอกัน มันก็เป็นธรรมดาที่ มันจะยัง ยังจะแบบไม่ได้ค่อยได้เปิดใจเนาะ เพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยก็จะให้ใจคุณมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือเรียนรู้กันได้ในอนาคตนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะขอดูบทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ บทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่าไม่มีใครรู้ตอนจบหรอกค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบแบบไหน แต่ถ้ามันจะต้องจบแบบเศร้าหรือว่าจบกันแบบต่างคนต่างไปเนี่ย มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ยอมรับให้ได้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็ เหมือนกับ เอ่อถ้าสมมติว่าต่างคนต่างยังยังมีความเป็นตัวเองสูง แล้วยังไม่ยอมปรับตัวเข้าหากันเนี่ย หรือพยายามต่างคนต่างรออยู่เงี้ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นเรื่องเศร้าก็ได้ ถ้าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องแบบว่า มาหาวิธีการจูน มาหาวิธีการเข้าหากัน คุณเองก็อาจจะต้องยอมลดอีโก้เพื่อหาวิธีเนียนๆเข้าไปเรียนรู้เขาให้มากกว่านี้นะคะ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งยอมลดความเป็นอีโก้ของตัวเองลงบ้าง เพื่อที่ความสัมพันธ์มันจะได้เดินต่อไปได้นะคะ ประมาณนี้ คุณหรือเขาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีเมษนะคะ เอ่อแล้วก็ราศีกันนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ